ใครที่อยู่แถวนนทบุรีเนี่ยเคยมาลองคาเฟ่ร้านนี้หรือยังนี้แล้วพาทุกคนมาที่
คะ
White Cactus คาเฟ่แถวไทรน้อยนนทบุรีที่บรรยากาศเนี่ยติดริมนาแบบนี้เลยทุกคน
นอกจากคาเฟ่นี้จะบรรยากาศดีแล้วพวกเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานของเขาเนี่ยก็ยังละมุนเลยนะ
เราชอบมากเนี่ยจะเป็นพวกเมนูอาหารของเขาค่ะทุกคนพวกของทะเลเนี่ยก็คือส่งตรงมาจากใต้เลยนะทุกคนสดแล้วก็ปลอดสารเคมี
คน ที่แฟนเราชอบสุดๆเนี่ยจะเป็นเมนูแกงส้มของเขาค่ะทุกคน
จะเป็นเมนูกรรเชียงปูผัดพริกเหลืองเมนูนี้ก็ให้เนื้อปูมาอย่างเยอะเลยนี่หมึกไข่แดดเดียวเมนูนี้คือเนื้อเด้งไข่แน่นมากกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนขอบอกเลยว่าเด็ดจริงและเมนูที่เราไม่อยากให้พลาดเลยนั้นจะเป็นเมนูพิซซ่าของร้านนี้พิซซ่าของร้านเขาจะทำเป็นสไตล์นาโปลีแป้ง
เลยอ่ะ มาก อืม พิซ ตัว
dough ของเขาจะหมักถึง 72 ชั่วโมงเลยนะทุกคนเป็นพิซซ่าที่แบบแผ่นบางอ่ะทุกคนส่วนตรงขอบเนี่ยเขาจะมีความฟูแล้วก็เป็นตัวเนื้อของเขาจะมีความนุ่มเด้งอ่ะทุกคนแล้วก็จะมีหอมกลิ่นไหม้เล็กๆอ่ะแบบนี้คือกินเพลินภายในร้านก็คือมีทั้งโซน
คน โพง นั่ง
indoor แอร์เย็นฉ่ำหรือว่าจะมานั่งรับลมชมวิวด้านนอกก็ได้ทานอาหารอิ่มแล้วเราก็ไปเดินเล่นกันได้เลยค่ะทุกคนมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะและบรรยากาศเนี่ยอย่างดีเลยร้านนี้คือเขาเปิดทุกวันเลยนะทุกคนตั้งแต่
ได้ เลย
7:30 ถึง 4 ทุ่มแนะนำเลยนะใครที่ชอบร้านบรรยากาศดี
อืม
feel ธรรมชาติอย่างเนี้ยให้มาลองร้านนี้เลยมาเลยค่ะทุกคนมาลองกัน
มา